สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ ครูเพลินพิศมาส่งตัวอย่างตัวอย่างการบ้านนะคะ การส่งคลิปนะคะ การเขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยที่ เราจะเขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยไปที่เว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ เด็กๆจะเขียนเด็กๆสามารถเขียนคำว่าโค้ดค้นหาตรงนี้ตรง Search Engine ได้เลยนะคะ C O D E นะคะ Enter เลยค่ะ เสร็จแล้วเลือกตัวแรกค่ะ เห็นไหมคะ ตัวแรกที่เขาเขียนว่า โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เลือกเข้าไป พอเลือกเข้าไปเสร็จปุ๊บให้เรามาเลือกที่นักเรียนนะคะ อ่าพอมาเลือกที่นักเรียนแล้วให้เราไปเลือกคอร์สนะคะ คอร์สของเราจะเป็นคอร์สสองนะคะหกถึงสิบแปด ปี เมื่อได้รับคอร์สสองเสร็จปุ๊บให้ไป เอาบทเรียนที่ สิบสาม นะคะ แล้วก็ให้มาเริ่มที่ข้อที่หนึ่ง ในบทเรียนที่ สิบสาม มี สิบห้า ข้อนะคะ ให้เราเริ่มข้อที่หนึ่งนะเด็กๆจะส่งครูข้อไหนก็ได้นะคะ เด็กๆทำถึงข้อไหนเอาส่งครูข้อไหนก็ได้นะคะ แต่ครูขออนุญาตเริ่มข้อที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นไปตาม step พอเข้ามาข้อที่หนึ่งแล้วนะคะ ในข้อที่หนึ่งเขา ต้องการให้เจ้าผึ้งนี้นะคะ เงื่อนไขของคือต้องการให้ผึ้งนั้นไปเก็บน้ำหวานโดยเก็บให้หมดนะคะ มันมีทั้งสองดอกก็ต้องเก็บน้ำหวานให้หมด ฉะนั้นเราทำยังไงให้ผึ้งไปเก็บน้ำหวานได้หมดนะคะอืม เราทำยังไงให้ผึ้งไปเก็บน้ำหวานได้หมดนะคะ เราก็มาตรงนี้เลยค่ะ ผึ้งจะต้องเดินไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า เก้าเพื่อที่จะจะได้รับน้ำหวาน แล้วก็ทำการเก็บนะคะหนึ่งครั้งได้รับน้ำหวานหนึ่งครั้ง แล้วก็หันขวาขึ้นไปเพื่อรับน้ำหวานดอกที่สองแล้วก็ทำการเก็บน้ำหวานอีกสามครั้ง นี่เป็นการเสร็จตามเงื่อนไข ฉะนั้นเราก็มาเลยค่ะ การที่เดินไปข้างหน้า เราไม่ต้องเอาคำว่าเดินไปข้างหน้าห้าครั้งนะคะ เพราะในนี้เขากำหนดว่าใช้แปดบล็อกคำสั่ง เราใช้บล็อกคำสั่งที่มันมีประโยชน์เลยเนี่ยใช้ตรงนี้ค่ะทำซ้ำ นะคะแล้วไปข้างหน้า ไปข้างหน้าคือเดินนะคะห้าครั้งใส่จำนวนห้าครั้งเข้าไป หลังจากนั้นเมื่อเดินข้างหน้าไปห้าครั้งแล้วให้เราไป ที่รับน้ำหวานพอไปที่น้ำหวานเสร็จแล้วใช่ไหมคะมารับน้ำหวานแต่รับข้างนอกทำซ้ำนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เขาหันขวาขึ้นไปเพื่อที่จะไปเก็บน้ำหวาน หันขวาเสร็จแล้วจะต้องเดินถึงจะไปถึงดอกที่สองได้เดินหน้าแล้วทำการเก็บน้ำหวานสามครั้งมันก็จะทำเหมือนเดินหน้านี่แหละค่ะทำซ้ำ เราก็ไปที่เก็บน้ำหวานนะคะ เราก็ไปที่ทำซ้ำ เอาทำซ้ำมาวางค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาเก็บน้ำหวานมาวางเราจะเก็บทั้งหมดสามครั้งค่ะ อ่าเห็นไหมคะแล้วเราก็ลองรันดู ถ้ารันแล้วมันถูกต้องมันก็จะให้เราสามารถไปที่ข้อที่สองได้ อ่าแบบนี้ถูกต้องค่ะหมายถึงว่าเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมว่าคุณทำปริศนาที่หนึ่งได้สำเร็จนะคะนะ เราก็สามารถไปต่อในข้อที่สองได้นะคะนี่แหละค่ะคือการบ้านนะคะเด็กๆสามารถทำคลิปส่งครูได้ไม่จำเป็นต้องเลือกในบทที่หนึ่งถ้าเด็กๆสามารถทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าได้เด็กๆก็เลือกเอาข้อใดข้อหนึ่งของเด็กๆนะคะแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งครูโอเคนะคะขอบคุณค่ะ